บรรยากาศรอบๆนะครับที่เราทำการจัดสวนกุหลาบ English Cottage ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตว่าจะมีทั้งไม้อื่นเข้ามาผสมผสานนะครับ กับตัวกุหลาบอยู่แล้ว เนื่องจากว่าต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้เดิมของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ทำการรื้อถอนนะครับ แต่เรามีการตัดตกแต่งให้มันดูโปร่งขึ้นนะครับ การถ่ายเทของอากาศนี่สำคัญมากนะครับ จะช่วยเรื่องของแมลงนะฮะพออากาศถ่ายเทเนี่ยโรคก็จะไม่วนนะครับนี่นะครับก็จะเป็นแปลงกุหลาบนะครับ หลังจากที่เราลงปลูกมา 2 เดือนแล้วนะ2 เดือนสังเกตว่าต้นกุหลาบของเราเนี่ยก็จะออกดอกดีทั้งหมดเลยนะครับ หลักๆ แล้วเนี่ยตัวกุหลาบที่จะให้ออกดอกดีได้นะแสงแดดต้องมาเป็นที่หนึ่งนะระบบน้ำช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ ที่นี่เราจะให้น้ำทั้งหมด 4 เวลาเลยนะครับ เช้าสายบ่ายนะครับ ก็จะเพิ่มอีกทีหนึ่งคือตอนเย็นๆนะครับ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องของทำให้ต้นเนี่ยมีคุณภาพนะครับ คือหมายความว่ารอบการออกดอกของเขาเนี่ย 35-40 วันเนี่ยเราก็จะเห็นคุณภาพดอกนะ กุหลาบเนี่ยใช้เวลาเซตตัวนะฮะอย่างน้อย 1 เดือนนะ แล้วก็กุหลาบพวกนี้ก็จะแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้พื้นที่จัดสวนนะครับ กุหลาบแบบนี้นะครับ ก็ทักมาทางเพจสุพีได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ